สังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา
ครับก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีมากๆเลยทีเดียวนะครับที่ทางอำเภอศรีมหาโพธิ์ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีและเทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับได้จัดงานมหกรรมเฉลิมฉลองลายพระหัตถ์เนื่องในวันคล้ายวันพระพุทธเจ้าหลวงทรงเสด็จประพาสดงศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ทรงเสด็จประพาสดงศรีมหาโพธิ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ประชาชนได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมด้านการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ในมิติทางวัฒนธรรมประเพณีระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้
จัดงานมหกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีลายพระหัตถ์เนื่องในวันคล้ายวันพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสดงศรีมหาโพธิ์ครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมเฉลิมฉลอง ดงศรีมหาโพธิ์และมีหลักฐานที่จารึกการเสด็จประพาส
สวัสดีครับ วันนี้ผมผู้ตรวจราชการจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมาร่วมงานมหกรรมเนี่ยครับเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีลายพระหัตถ์ในเนื่องในคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าหลวงทรงเสด็จประพาสที่เมืองมณฑลศรีมหาโพธิ์นี้นะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าอามาเป็นภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรมที่จะต้องการอนุรักษ์ส่งเสริมต่อยอดคุณค่าทางวัฒนธรรมให้กับพื้นที่นะครับซึ่งในวันนี้ก็มีการจัดงานโดยจะมีการ เพื่อจะระลึกถึงท่านที่ท่านได้เสด็จประพาสที่นี่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเป็นเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญที่ท่านได้มาประพาสจังหวัดนี้นะครับ และในงานก็จะมีการรวมทางกิจกรรมทางวัฒนธรรมเพิ่มเพิ่มจาก จากอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นเป็นวันคล้ายวันนะครับที่เราระลึกถึงนะครับการเสด็จประพาสต้นนะครับของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ที่เมื่อหนึ่งร้อยสิบสี่ปีที่แล้วนะครับที่พระองค์ท่านได้เสด็จประพาส เมืองศรีมหาโพธิ์นะครับสมัยสมัยก่อนเขาเรียกว่าดงศรีมหาโพธิ์
ใช่เจ้าเจ้าโหด
นะครับพระองค์ท่านได้
ครับ
ตรงลงลายพระหัตถ์นะครับจปรครับหนึ่งสองเจ็ด
ใช่ ครับ ครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งพระองค์ท่านได้เสด็จแผ่นดินที่นี่เพื่อ เยี่ยมพระสงฆ์นิกรนะครับดูชีวิตความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องประชาชนคน
ครับ ครับ
จังหวัดปราจีนบุรี
เราก็ต้องเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับให้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางจังหวัดนะครับแล้วก็ทาง อำเภอต่างๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับที่ทำให้งาน คึกคักมากเลยสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของการรวมตัวกันทางวัฒทางวัฒนธรรมและทางประวัติศาสตร์ของของจังหวัดปราจีนบุรีต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ